吃
การกิน
对中国人
สำหรับชาวจีนแล้วเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่ง
是一件讲究的事，因为讲
เพราะความเป็นศาสตร์
才吃出了
จึงทำให้เกิดความแตกต่างในแต่ละท้องถิ่น
因为讲
เพราะความเป็นศาสตร์
才产
จึงทำให้เกิดประเภทของอาหารนับไม่ถ้วน
因为讲
เพราะความเป็นศาสตร์
才积
จึงทำให้เกิดวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา
因为讲究
เพราะความเป็นศาสตร์
才成就了一个
จึงทำให้เกิดอาหารอร่อยที่เผยแพร่ไปทั่วโลก
世界。美食
อาหารอร่อย
其实
อยู่แวดล้อมตัวเรา
边就在我
เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา
长
ฉางเจียง เป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดในเอเชีย
千年来，
หลายพันปีมานี้
和玉
ช้างเจียงกับหวงเหอ
以他们丰腴的身
เลี้ยงดู
哺育
ให้ที่ทำกินแก่ผู้คนที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำสองสายนี้
族的文化，
ทั้งเป็นแหล่งกำเนิดวัฒนธรรมเผ่าชน
塑造了也定型了
สร้างนิสัยใจคอของเผ่าชน
对于美食的记忆。
และกำหนดความทรงจำของเผ่าชนต่ออาหารการกิน
食鱼
ปลาสือหยูเป็นสัญลักษณ์พิเศษ
就是这种记忆特殊的。
ในความทรงจำที่ว่านี้
自古以来，
นับจากโบราณมา
长江食鱼
ปลาสือหยูในแม่น้ำฉางเจียง ใช้ความแปลกในการดำรงชีพ
和无比的美味，
ความเข้มแข็ง
绝妙的诠释
และรสชาติที่อร่อย
中国美食文化
สร้างความงดงามและสำคัญ
一个重要而又微妙
ต่อวัฒนธรรมอาหารของจีน
鲜。
สด
鲜味
รสชาติสดมีจริงๆเหรอ
存在，它是一种，
ใช้ต่อมอะไรในการรับรู้ได้
它对中国
มีผลอย่างไร
悠久的
ต่ออารยธรรมการกินการอยู่ของจีน
产生过哪些
ที่สืบทอดมายาวนาน
不为人知的影响？郑金良，
เจี้ยงจินเหลียง
江苏省江阴市
เมืองเจียงอินมณฑลเจ้อเจียง
深港长江三鲜养殖公司
ผู้จัดการใหญ่บริษัทเพาะพันธุ์ปลาเซินกังฉางเจียง
经理，
ผู้เชี่ยวชาญเพาะพันธุ์ปลาสือหยู
สิ่งแรกคือต้องดูน้ำสองคือดูการกินอาหาร กินอย่างมีความสุขไหม ถ้ามีความสุขก็แสดงว่าปลาแข็งแรง
然而，
ความจริงแล้วปลาสือหยูที่ได้รับการดูแลอย่างดีนี้
这些被精心呵护一个遥远
มาจากประเทศที่ไกลแสนไกลอเมริกา
郑金良说：“
เจิ้งจินเหลียงบอกว่า
并非是
ไม่ใช่เขาเลือกไกลไม่มองใกล้
因为这个曾令
แต่เพราะว่านี่คือสิ่งที่ชาวจีนทุกวันนี้ต้องเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
如今
ปลาสืออยู่ในแม่น้ำฉางเจียง
消失。
สูญพันธุ์ไปแล้ว
这张照片
ภาพนี้ถูกถ่ายในอำเภอเจียงอิน
，1961 年，
เมื่อปี 1961 เป็นการบันทึกความอุดมสมบูรณ์ของปลาสือหยู
他所记录的是今天
ปัจจุบันไม่มีแล้ว
无
เมื่อเศรษฐกิจริมแม่น้ำฉางเจียงเติบโตขึ้น
人们在长江下游一是
ปลาสือหยู
逐步
ก็ไร้ที่พักพิงอาศัย
ปลายทศวรรษ 80 ปลาสือหยูก็หมดไปแล้ว ล่าสุดมีคนเห็นคือปี 1993 จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นอีก
从小
เจิ้งจินเหลียงเติบโตมาจากริมแม่น้ำฉางเจียง
江边对长江有
ผูกพันกับแม่น้ำฉางเจียงมาก
1995 年，他开始准备养殖石鱼，
ปี 1995 เขาเตรียมการเพาะเลี้ยงปลาสือหยู
跑遍了钱塘江、
เดินทางไปทั่วทั้งถังเจียงจูเจียง
珠江，但几年过去，
หลายปีผ่านไป
郑金良一无所获。
ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
2002
ปี
一架从美国
2002 เครื่องบินที่บินมาจากอเมริกา
飞机给郑金良带来了好消息。
นำข่าวดีมาให้เจิ้งจินเหลียง
在这架飞机上，
บนเครื่องบินลำนี้
有郑金良
มีไข่ที่ผ่านการผสมพันธุ์ของปลาสือหยู
与上海水产研究所合作引进的美洲石鱼受精卵。
ที่เขาและสถาบันวิจัยสัตว์น้ำเซี่ยงไฮ้ร่วมกันนำเข้ามา
หลังจากได้ไข่แล้วก็ขนส่งจากอเมริกามาถึงบ้านของผม แล้วก็นำมาฟัก นี่คือขั้นตอน
又经过了6
ผ่านการวิจัยมากว่า 6 ปี ปี 2009 เจิ้งจินเหลียงก็ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์ปลาสือหยูเป็นครั้งแรก
2004，郑金良成功培育石。
รสชาติของปลาสือหยูใช้ได้เทียบกับปลาสือหยูในฉางเจียงได้ แต่ก็ยังมีความแตกต่างเกล็ดค่อนข้างเล็ก ขนาดไม่ใหญ่เท่าปลาสือหยูในฉางเจียง ปลาสือหยูมีหลากพันธุ์ลำดับเกรดตามนี้ จีน ฟินแลนด์ อเมริกา ปลาสือหยูของจีนอร่อยที่สุด ใหญ่ที่สุด
今天，郑金良养
ปัจจุบัน ปลาสือหยูที่เจิ้งจินเหลียงเพาะเลี้ยง
虽然跟最肥美的中国石
ถึงจะเทียบกับปลาสือหยูของจีนในอดีตไม่ได้
鱼而语，但每十斤的售价
แต่ราคาในตลาด
还是达到了人民币400-500。
ก็ยังได้กิโลกรัมละเกือบ 1,000 หยวน
不过，
แต่ว่า
郑金良告诉我们，
เจิ้งจินเหลียงบอกพวกเราว่าปลาสือหยูนิสัยแข็งกร้าว
石鱼性情出水即死。
ขึ้นจากน้ำจะตายทันที
这不仅让郑金良常常遭受意外，
สิ่งนี้ทำให้เจิ้งจินเหลียงเสียหายทางการค้าไม่น้อย
也使我们
และทำให้เรา
只能透过玻璃
ต้องดูปลาที่มีนิสัยประหลาดนี้ผ่านตู้กระจกเท่านั้น
奇异石鱼
ปลาสือหยูเป็นปลาที่อยู่ระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็ม
是一种每年4、5月，
เดือนเมษาและพฤษภาของทุกปี
长江石会从大海
ปลาสือหยูจะว่ายจากทะเลมาวางไข่ในแม่น้ำฉางเจียง
经过远距离的逆水上
ผ่านการว่ายทวนน้ำในระยะไกล
以及长时间的江
รวมทั้งความอดทนในการว่ายอันยาวนาน
到达江段时，
เมื่อมาถึงเจียงอินเกล็ดใสเป็นประกายจึงหนาและชั้นไขมันจึงมากขึ้น
晶莹的鳞片下因累积的液脂肪极为肥美，
รสชาติอร่อยล้ำ
因此
ด้วยเหตุนี้เอง
石鱼自古
ปลาสือหยูกับปลาดาบและปลาเหอถุน
招河豚并称为
จึงได้ฉายาว่าสามสดฉางเจียง
三鲜。
相传，
ว่ากันว่าต้นสมัยฮั่นตะวันออก
名士严子陵
นักปราชญ์เอียนจือหลิง
难舍
ไม่สามารถตัดใจจากความอร่อยของปลาสือหยู
东江食鱼的回绝了朝廷的征召。
จึงปฏิเสธการเรียกตัวของราชสำนัก
之后，历代文人对食鱼都有
จากนั้นจึงมีบัณฑิตแต่งโคลงชมปลาสือหยู
之词。到明朝万历
มาถึงสมัยหมิง
食鱼变成
ปลาสือหยูกลายเป็นเครื่องบรรณาการ
从此
นับจากนั้นจึงถูกนับว่าเป็นปลาที่มีราคาแพงที่สุดของจีน
跻身中国最为受到越来
ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อย
传说清朝
จนมาถึงสมัยชิง
扬州的盐商
พ่อค้าเกลือชาวหยางโจวเพื่อให้ได้กินปลาสือหยูสด
为了能够吃到鲜活的食鱼，每逢春
เข้าสู่ปลายฤดูใบไม้ผลิต้นฤดูร้อนพวกเขาจะส่งเรือท้องแบน
等在长江
พร้อมทั้งเตาไฟลอยลำมาจับปลาสือหยูในแม่น้ำฉางเจียง
在盐就立刻在船
จับได้แล้วก็ปรุงทันที
一面急
พร้อมทั้งมุ่งหน้ากลับหยางโจว
等到回到盐商的宅院时，
เมื่อไปถึงบ้านของพ่อค้าเกลือ
最为鲜美
เนื้อปลาที่สดอร่อยนี้ก็ขึ้นโต๊ะได้ทันที
这个故事
เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่า ปลาสือหยูแพงและหายาก
更是中国人
และเป็นศาสตร์ความสดของคนจีนโบราณ
对鲜美，那就是
นั่นก็คือ
讲究
นิยมกินของสด
讲究新鲜食
นิยมความอร่อยของความสดของวัตถุดิบ
特鲜美。
เป็นรสชาติแบบฉบับเฉพาะไม่สามารถใช้ภาษามาบรรยายว่าอะไรคือความสดรวมทั้งเกล็ดปลาเห็นเกล็ดไขมันสดมากและก็หอมมากด้วย
每天
ทุกวันต้องเดินสำรวจวันละ2 ครั้ง
是郑经
เป็นความเคยชินในชีวิตที่เจิ้งจินเหลียงทำมานานปี
ไม่ใช่ว่านั่งบริหารในบ้านอย่างเดียวผมไม่วางใจผมต้องออกมาดูเองไปสอบถามหลายคนบอกว่าเหนื่อยยากแต่ผมว่าไม่มันคือความสุข
从2000
นับจากปี 2002 เป็นต้นมาเจิ้งจินเหลียงจะปล่อยพันธุ์ปลาดาบและปลาเหอถุนแสนแพง
郑金良每鱼
ลงในแม่น้ำฉางเจียง
现在
ปัจจุบัน
随着参与进来的企业和个
ตามความเติบโตของกิจการและรายได้แต่ละปีเขาจึงเพิ่มปริมาณมากขึ้น
日益增加，每年放流的数量也越来越多。
มันเป็นความผูกพันที่ผมมีต่อฉางเจียงที่ผมรู้สึกดีก็คือหลังจากทำต่อเนื่องมาหลายปีช่วงปีหลังๆนี้ปลาเหอถุนมีปริมาณมากขึ้นแสดงว่าสิ่งที่ผมทำมีผลมันทำให้ผมรู้สึกมั่นใจ
在不久的将来，
ไม่แน่อนาคตข้างหน้า
我们又能
เราอาจจะได้เห็นปลาสือหยูอยู่ในฉางเจียง
鱼的身影。
ก็ยังพอมีหวังนะต้องพึ่งพาคนในยุคของเราคนยุคเราต้องพยายามให้มากอาจจะ10 ปี 20 ปีก็อาจจะพอมีหวังอยู่บ้าง
长江
ปลาสือหยูเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาวจีนไขว่คว้าอาหารสดมาแต่โบราณ
这个追求极致至少在
เพียงแต่มาสาบสูญเมื่อเข้าสู่ยุคนี้
所幸的是，
ยังโชคดี
我们的祖先
ที่บรรพบุรุษของเรายังทิ้งความสดอีกหลายอย่างเป็นมรดกตกทอด
唱戏
เสียงของนักร้องงิ้ว
汤，
น้ำแกงของพ่อครัว
这是中国的一句
เป็นประโยคโบราณของจีน
意思是
หมายถึงน้ำซุปของพ่อครัวรสชาติสดอร่อย
厨师制作鲜，就像戏曲
เหมือนกับเสียงของนักร้องอุปรากรจีน
能够令人
ทำให้ผู้คนระลึกถึงไม่คลาย
高汤
น้ำซุปเป็นเครื่องปรุงอาหารชนิดหนึ่งที่มีเฉพาะในอาหารจีน
是中它是用大量
ใช้เนื้อสัตว์ในปริมาณมาก
经过长时间的熬制所留下的汤水。
ผ่านการต้มเป็นเวลานานเพื่อให้ได้น้ำซุปออกมา
作为
ในฐานะผู้ช่วยของอาหารหลากหลาย มันสามารถเพิ่มความสดอร่อยของอาหารได้
高汤通常可分为清汤、奶
น้ำซุปจำแนกเป็น น้ำซุปใสน้ำซุปข้น
和浓汤，其中
และน้ำซุปขม
又以清汤品质最高。
ทั้งหมดนี้น้ำซุปใสนิยมที่สุด
制作高汤的过程
ขั้นตอนทำน้ำซุปเรียกว่าเตี้ยวทัง
叫做吊汤。吊汤的材料
เครื่องปรุงในการทำเตี้ยวทังมีทั้งไก่บ้านขาหมู
主要是老母鸡肉，加上肘
กระดูกขาหมูแฮม
腿一起瑶柱。
และหอยเชลล์แห้ง
将这些
นำเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ลงในหม้อใบใหญ่
先用小火煲制大约4个小时，
ใช้ไฟอ่อนต้มเป็นเวลา 4 ชั่วโมง
这时
เวลานี้สีของน้ำซุปในหม้อจะเข้มข้นมาก
锅中的汤水颜色已经非常深浓。接着
จากนั้น
要用到一种特殊的材料
ก็ใช้วัตถุดิบพิเศษชนิดหนึ่ง
—— 鸡腻。
นั่นก็คือไก่เลี่ยน
鸡腻子是用鸡胸肉
ไก่เลี่ยนก็คือเนื้ออกไก่
以刀背分而成。
ถูกนำมาสับด้วยสันมีด
鸡腻子
ไก่เลี่ยนมีคุณสมบัติ
有很强的吸附作用，
ดูดซึมน้ำมันและสิ่งแปลกปลอมในน้ำซุป
能够吸收汤中的油腻和杂质，
รักษาคุณค่าทางอาหาร
保留营养成分，
ทั้งยังทำให้น้ำซุปสดอร่อยขึ้น
还能使由浓汤变成清汤，
จากซุปข้นกลายเป็นซุปใส
还需要大约
ยังต้องใช้เวลาอีกประมาณ 5-6 ชั่วโมง
清汤的
น้ำซุปใสใช้เวลาในการต้มกว่า 10 ชั่วโมง
10个多小时。待熬
หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการ
汤
จะได้น้ำซุปที่สดอร่อยเหนือคำบรรยาย
是清。奶汤的制作
วิธีการทำน้ำซุปข้น
是用熬完清汤
คือการใช้วัตถุดิบที่ทำน้ำซุปใสแล้ว เติมน้ำลงไปต้มต่อ
熬制时间比清汤还要长，
ใช้เวลาต้มนานกว่าน้ำซุปใส
大约需要24
ใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง
熬制过程中，
ระหว่างการต้มนั้นโปรตีนกับคุณค่าทางอาหารในเนื้อสัตว์
肉里的蛋白质和其他成分全都
ผสมกลมกลืนอยู่ในน้ำ
最后
สุดท้าย
呈现出
จึงได้น้ำซุปที่ข้นคล้ายน้ำนม
浓稠奶。今天，
ปัจจุบัน
每一个
ชาวจีนคนใดก็ตามที่เห็นภาพนี้
可能都只会有一种
ก็จะพูดเป็นคำเดียวกันว่า
鲜。
สด
也许
บางที
正是由于鲜味在中国人的饮食世界中是如此重要，
คงเพราะรสชาติสดมีความสำคัญมากในโลกอาหารของชาวจีน
如此无比，
ด้วยความสำคัญนี้เอง
人们才会想到
ทำให้ผู้คนคิดวิธีที่ไม่เกรงความยุ่งยาก
用这种不厌其烦的方法来增强菜肴的鲜味。
เพื่อมาเพิ่มความสดของอาหาร
吊汤
เตี้ยวทัง
也被认为代表着中国美食制汤技术的最高境界。然而，
เป็นเทคนิคการปรุงน้ำซุปที่สูงสุดของการทำอาหารจีน แต่ว่า
中国人对于鲜味的追求
ความสดเพียงเท่านี้ ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวจีน
还远不止于此。郫县
เมืองผีเซียน
位于四川成都近郊，
ตั้งอยู่นอกเมืองหลวงของมณฑลเสฉวน
曾是2000 多年前古蜀国从地的都城，
2,000 ปีก่อนเป็นเมืองหลวงของรัฐสู่
也是东汉著名学
และเป็นบ้านเดิมของหยางสง
杨雄的故乡。
นักอักษรศาสตร์สมัยฮั่นตะวันออก
但今天，
แต่ปัจจุบัน
这座县城的
คนรู้จักเมืองนี้กันเพราะเครื่องปรุงชนิดหนึ่ง
却是因为调味品，
ซึ่งมีประวัติยาวนานหลายร้อยปีแต่ยังคงรักษาวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมไว้ได้
它有着几百年的历史，至今仍保持着传统使用。它不仅在传统
มันไม่เพียงถูกใช้มากในอาหารเสฉวน
使用，对四川美食
ยังมีความสำคัญต่ออาหารเสฉวนอย่างมาก
且传播
ทั้งยังได้รับความนิยมและต้อนรับจากคนจีนทั่วประเทศอีกด้วย
这种调味
เครื่องปรุงที่ว่านี้
就是豆瓣酱。
คือน้ำพริกถั่วหมัก
自古以来，
นับจากโบราณมาเมืองผีเซียนโชคดีที่ติดเขื่อนตูเจียงเป็นแหล่งปลูกถั่วเหลือง
郫县就深受都江堰的恩惠，这里盛产大豆，四季雨量充沛，水汽蒸，
ฝนตกหนักทั้งสี่ฤดูมีความชื้นสูง
这正是制作豆瓣酱的绝佳。
เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นแหล่งผลิตน้ำพริกถั่วหมัก
豆瓣酱的主要材料
วัตถุดิบหลัก ทำน้ำพริกถั่วหมักคือถั่วปากอ้ากับพริก
是蚕豆和辣椒。蚕豆洗净
หลังจากล้างถั่วแล้ว
后，一层面，
ก็โรยแป้งลงไป
放入特制的发酵室中
นำไปไว้ในห้องที่ทำไว้สำหรับหมักโดยเฉพาะ
发酵。当霉菌长，
เมื่อเชื้อราเพิ่มก่อตัว
还需要反复的翻动。
ก็ต้องพลิกกลับไปมา
辣椒
ก่อนที่จะนำพริกมาหมัก
先需要经过清洗
ต้องผ่านกระบวนการล้างและบดละเอียด
碎，然后放入发酵池中，
จากนั้น จึงใส่ลงบ่อ
每天用盐水循环
ทุกวันต้องใช้น้ำเกลือหมุนเวียนแช่
3个月
ประมาณ 2-3 เดือนจึงหมักได้ที่
成熟。酱缸
ไหหมัก
是制作豆瓣酱最重要的工具。
เป็นเครื่องมือสำคัญในการทำน้ำพริกถั่วหมัก
发酵好的蚕豆辣椒放置在酱，
นำถั่วปากอ้าและพริกที่หมักได้ที่ใส่ลงในไหหมัก
加上一定量的食盐
ใส่เกลือและน้ำเกลือตามปริมาณที่กำหนด
盐水，进行第二次发酵。
เข้าสู่ขั้นตอนการหมักครั้งที่
这段时间至少需要
2 ระยะนี้ใช้เวลาอย่างน้อย6 เดือน
6个月时间，
ในช่วง 6 เดือน
酱缸需要日晒
ไหหมักจะต้องตากแดดตากลม
并且要不断。
ทั้งยังต้องคนตลอดเวลา
一只酱缸
ทุกไห
每天要搅动2
ต้องพลิกคนวันละ2ครั้งแต่ละครั้งจะต้องคนอย่างน้อย8ที
每一次搅动至少这样，
ทำเช่นนี้
酱缸里的每一块豆瓣都能得到完全的发酵。经过6 个月的反复晾晒和翻搅，
ถั่วทุกเม็ดในไหจะได้หมักทั่วกัน ผ่านการตากและคนต่อเนื่องเป็นเวลา6เดือน
豆瓣酱的味道愈加
รสชาติของถั่วหมักจะยิ่งเข้มข้น
色泽也愈加鲜红明亮。
สีก็จะเพิ่มความแดงสดใสขึ้น
郫县豆瓣酱的制作
วิธีการทำน้ำพริกถั่วหมักของเมืองผีเซียน
可以追溯到明末清初。
สามารถย้อนไปได้ถึงปลายสมัยหมิงต้นสมัยชิง
当地的县志记载，当时从湖广等地迁入四川的
จากบันทึกในท้องถิ่น เวลานั้นคนจากหูกวางอพยพเข้าสู่เสฉวน
在迁徙的过程中，
ระหว่างเดินทางนั้นก็พบว่าถั่วปากอ้าที่นำมาเริ่มขึ้นราแต่พวกเขาตัดใจทิ้งไม่ได้จึงเก็บพริกแห้งที่ตากอยู่ข้างทางมาคลุกกับถั่วปากอ้าที่ขึ้นรา
却发现
คิดไม่ถึงว่าจะพบรสชาติสดอร่อย
异常鲜美，这就是豆瓣酱的雏
นี่คือรูปการทำน้ำพริกถั่วหมักสมัยโบราณ
其实，
ความจริงแล้วเพื่อเพิ่มรสชาติสดอร่อยให้กับอาหาร
为了增加美食中的鲜味，古人早在远古时期
ชาวจีนนับจากสมัยโบราณ
就制造出了简便易用的调味品。
ก็รู้จักการนำสิ่งรอบตัวมาทำเป็นเครื่องปรุงแล้ว
据记载，
จากบันทึก
3000多年以前，
3,000 ปีก่อน
中国人就广泛食用一种
ชาวจีนมีการบริโภคเครื่องปรุงเรียกว่าไห่
叫做海的肉酱。
อย่างกว้างขวาง
同一时期，
ในช่วงเวลาเดียวกัน
醋也已出现在中国人的食品中。
น้ำส้มสายชูก็ปรากฏขึ้นในตำราอาหารของจีน
此后，
หลังจากนั้น
酱油、蚝油、虾酱、鱼露等等
ซีอิ๊วน้ำมันหอยน้ำพริกเผาน้ำปลา
各种鲜味调料陆续发明，
เครื่องปรุงชนิดต่างๆก็ตามออกมาและใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน
一直沿用至今。今天
ปัจจุบัน
我们完全
เราพูดได้ว่าเส้นทางอาหารของจีน
中国的美食史
เกิดขึ้นเพราะการเสาะหารสชาติของความสดของชาวจีน
就是一部追求鲜味的历史。鲜味的确是一种极致的美食体验。
ที่จริงแล้วความสดได้มาจากการลิ้มรสอาหาร
然而长久以来，
และตลอดระยะที่ผ่านมา
鲜却一直是一个模糊而玄妙的概念。
ความสดเป็นแนวคิดที่มหัศจรรย์และจับต้องไม่ได้
西餐中没有鲜这个概念，
อาหารตะวันตกไม่มีแนวคิดนิยามนี้
中国传统的五味酸甜
ห้ารสชาติอาหารเปรี้ยวหวานขมเผ็ดเค็มก็ไม่มีคำว่าสด
辣咸中也没有鲜。对鲜味孜孜以求几千年的人类，
แต่รสชาติความสดก็ได้สืบทอดต่อกันมานับหลายพันปี
却一直无法准确阐述这种美妙的滋味。
โดยไม่สามารถบรรยายออกมาได้อย่างชัดเจนว่ามันคืออะไร
直到20世纪初，
จนถึงต้นศตวรรษที่
一种全新调味剂的出现，
20เกิดเครื่องปรุงอาหารชนิดใหม่ขึ้น
不改变了中国人的饮食习惯，
เป็นการเปลี่ยนแปลงความเคยชินในการบริโภคอาหารของชาวจีน
也使得我们对于鲜味有了更为清晰的了解。
ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับรสชาติของความสดมากยิ่งขึ้น
这种全新的调味剂
เครื่องปรุงชนิดที่ว่านี้ก็คือ
就是味精。
ผงชูรส
郑兆才，
เจียงเจ้าชาย
富丰集团研发中心产品检测员。
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ศูนย์วิจัยบริษัทซานตงฟู่เฟิง
他每
งานของเธอในแต่ละวัน
就是用自己的五官
คือใช้สัมผัสทั้ง5 ตรวจสอบคุณภาพของผงชูรสที่ผลิตจากบริษัท
检测这个生产味精的品质。这是一个有着诸多特殊要求的岗位，
นี่เป็นตำแหน่งที่ต้องการคนที่มีคุณสมบัติพิเศษ
禁止吸烟，
ห้ามสูบบุหรี่
禁止
ห้ามดื่มเหล้า
禁止使用。
ห้ามใช้เครื่องสำอาง นอกจากนี้ยังมีข้อห้ามอีกหลายข้อ
除此之外，还有
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบมีกำหนดอายุและเพศ ถ้าอายุมากขึ้น สัมผัสทั้งห้าเช่นการสัมผัสกลิ่นหรือรสชาติก็จะเสื่อมถอยลง ตามหลักแล้วการรับสัมผัสของผู้หญิงจะไวกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นอายุกับเพศ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
为了保证质量，
เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพ
每生产一批产品
การผลิตทุกล็อตจะมีการสุ่มตัวอย่างตรวจ
都会进行严格的抽样检测。
นอกจากเครื่องมือทันสมัยแล้ว
除了使用精密的
ยังมีการตรวจสอบอีกอย่างหนึ่ง
还有一项检测
ที่ต้องใช้คน
必须由人工。
ลงมือทำ
ต้องผ่านการดู ดม ชิม เพื่อตัดสินว่าผลิตภัณฑ์ล็อตนั้นได้มาตรฐานหรือไม่ ดูก็คือจากการดูด้วยตาเปล่า เห็นสิ่งแปลกปลอม สิ่งเจือปนหรือไม่ ดมคือการดมว่ามีกลิ่นเปรี้ยว หรือกลิ่นเหม็นหรือไม่ จากนั้นก็ชิมเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการตรวจสอบ การชิมมีอยู่สองอย่างคือการนำเกล็ดผงชูรสใส่เข้าปาก ถ้ามีกลิ่นคาวปลาก็แสดงว่าผงชูรสนี้มีความบริสุทธิ์สูง อีกวิธีหนึ่งคือนำมาละลายกับสารและชิมรสว่ารสชาติความสดนั้นเพียงพอหรือไม่
今天，
ปัจจุบัน
我们随处都能使用到这种比清汤、奶
เราสามารถใช้เครื่องปรุงรสที่สะดวกกว่าน้ำซุปใสน้ำซุปข้นและน้ำพริกถั่วหมัก
和豆瓣酱更方便的调味品。然而，
ทั้งนี้
在素来讲究取材天然的中国，
ชาวจีนนิยมใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
使用味精的历史
มีประวัติการใช้ผงชูรสมากว่า100 ปีมาแล้ว
虽然已有整整一个世纪，却依然存在着众多争议。
แต่สิ่งนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้าง
那么，
แล้ว
味精到底是一种怎样
ผงชูรสเป็นเครื่องปรุงรสประเภทไหนกันแน่
池田
อิเคดะคิคุเน่ศาสตราจารย์ทางเคมีมหาวิทยาลัยเกียวโต ในปี
正是这位细心的科学家，
1908 นักวิทยาศาสตร์ผู้ช่างสังเกตท่านนี้
在一段中获得灵感。
ได้พบแรงบันดาลใจจากอาหารชนิดหนึ่งจึงคิดค้นผงชูรสขึ้น
คนญี่ปุ่นนิยมกินสาหร่าย ตอนที่เขาทำน้ำแกงสาหร่ายนั้นเองก็ได้ค้นพบรสชาติความสดชนิดหนึ่งในน้ำแกงสาหร่าย จากการวิเคราะห์วิจัยก็พบว่าในน้ำแกงสาหร่ายมีสารโมโนโซเดียมกลูตาเมต นับจากนั้น จึงเรียกได้ว่า เป็นการค้นพบโมโนโซเดียมกลูตาเมตในยุคแรก
谷氨酸钠是味精的主要成分。
โมโนโซเดียมกลูตาเมตเป็นส่วนประกอบหลักในผงชูรส
谷氨酸是一种
กลูตาเมตเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง
1866年，
ปี 1866 ดร.
德国人李德豪森
ไรฮอเซนชาวเยอรมัน
从面筋中
สามารถสกัดกรดอะมิโนจากโปรตีนจากพืชได้
分离出了谷氨酸，但池田菊苗发现，
แต่อิเคดะ
不仅面筋、海带，
คิคุเน่กลับพบว่า
还有小麦和脱脂奶中
ไม่เพียงโปรตีนจากพืชสาหร่าย
都能提取谷氨酸。
ยังมีข้าวสาลีถั่วเหลือง
他将
ก็สามารถสกัดกรดอะมิโน
成作为专门的鲜味调料，
ทำให้อยู่ในรูปแบบ ผลึก
并为之取名为
เพื่อนำมาปรุงรสชาติและให้ชื่อว่าผงชูรส
味精。
今天，
ปัจจุบัน
集团的味精生产车间里，
ในโรงงานผลิตผงชูรสของบริษัทฟู่เฟิง
我们能看到的只有各式各样密封的容器，
เราได้เห็นเพียงแค่เครื่องผสมชนิดต่างๆที่ปิดมิดชิด
但味精生产的工艺流程
แต่ขั้นตอนการผลิตผงชูรส
跟100 年前相比，
เมื่อเทียบกับ100 ปีที่ผ่านมาไม่ได้แตกต่างกันเลย
并没有本质的不同。制作味精的原料大多为玉米，
วัตถุดิบสำหรับในการทำผงชูรสคือข้าวโพด
玉米经过反复浸泡、清洗之后，
หลังจากนำข้าวโพดมาแช่และทำความสะอาด
分离出其中的蛋白质和脂肪，
แยกโปรตีนกับไขมันออกจากกัน
做成玉米淀粉，
จะได้แป้งข้าวโพด
然后将玉米淀粉经过液化、
จากนั้น ใช้นำแป้งข้าวโพดมา
糖化和压滤等多道工序，
เข้าขั้นตอนการทำละลาย
转化成葡萄糖液，
การลดโมเลกุลจนกลายมาเป็นน้ำตาลฟรุกโตส
再经过发酵、除菌，得到谷氨酸溶液。
รูปของเหลว จากนั้นนำมาหมักฆ่าเชื้อ
谷氨酸溶液
ทำให้สารสกัดกลูตาเมตรูปของเหลว
经过氢氧化钠或者碳酸钠
จากนั้นจึงนำมาผ่านโซเดียมไดออกไซด์หรือโซเดียมคาร์บอเนต
中和精制成谷氨酸钠，
ทำให้ได้เป็นสาร
最后用浓缩、分离、烘干和水解等工序
โมโนโซเดียมกลูตาเมต จากนั้นจึงนำมาควบแน่นอบแห้งขัดเงา
制作成谷氨酸钠晶体，
สุดท้ายกลายเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตรูปเกล็ดหรือผงชูรสนั่นเอง
这就是味精。
กลูตาเมตเป็นหนึ่งในกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการ จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทำให้พบว่าผงชูรสมีรสชาติสด กรดอะมิโนสามารถดึงความสดออกจากอาหารได้ ทำให้อาหารนั้น มีรสชาติอร่อยขึ้น
味精的发明
การกำเนิดของผงชูรส
让人们认识到鲜味确实存在，
ทำให้คนรู้ถึงความมีอยู่ของรสชาติความสด
并发现
และความสดที่ว่านี้มาจากโปรตีนที่มีอยู่ในอาหาร
鲜味来源于食物的蛋白，其中包括
ในนี้ยังรวมไปถึงกรดอัมพันธ์ที่มีอยู่ในโปรตีนที่ได้มาจากสัตว์และพืช
分别主要存在动物蛋白中的谷氨酸、
นั่นคือสาเหตุที่เรากินปลาสือหยู
核苷酸、脯氨酸等。这就是我们吃到食鱼鸡汤时感到特别鲜美的原因。
น้ำซุปไก่ แล้วสัมผัสได้ถึงรสชาติความสดอร่อยนั่นเอง
โครงสร้างของรสชาติไม่ใช่มีเพียงหวานเปรี้ยวขมเผ็ด นอกจากหวานเปรี้ยวขมเผ็ดแล้วที่เรารวมเรียกห้ารสแล้ว ยังมีรสชาติความสดอีกด้วย
通过今天的研究，
จากการวิจัยในปัจจุบัน
我们已经可以大致画出一个人体感知鲜味的脉络。人的舌头上
เราสามารถวาดโครงสร้างการรับรู้รสชาติของคนได้ บนลิ้นของเรา
有一种叫做味蕾的味觉感受器，
มีอวัยวะรับรส หรือเรียกว่าต่อมรับรส
它是由50至100 个细胞组成的聚集。
มีเซลล์ประกอบกันอยู่ 50 ถึง 100 เซลล์
味蕾中有3 种类型的细胞，
ในต่อมรับรสนี้มีเซลล์ 3 ชนิด 1 ใน 3 ชนิด
有结构特殊的
มีโปรตีนโครงสร้างพิเศษเพื่อรับรสชาติความสด
组成鲜味受体。当人们品尝到鲜美的食物时，
ขณะที่เราชิมอาหารที่มีรสชาติสด
其中的鲜味成分与鲜味受体结合，
ส่วนประกอบของรสชาติสดนั้น จะสัมผัสกับต่อมรับรสที่ว่า
释放出一种
ทำให้เกิดโมเลกุลของสารอะเดโนไซน์ไตรฟอสเฟต
叫做三磷酸腺苷的能量分子。这种能量分子
โมเลกุลนี้เองจะกระตุ้นให้เกิดสัญญาณ
会产生神经信号，
ผ่านประสาทสัมผัสตรงไปยังสมอง
神经元传递到大脑，
สมองจะวิเคราะห์
大脑对这些信息
และมีปฏิกิริยาโต้กลับ
分析和反应，
ปฏิกิริยานี้เอง
就是对
คือการรับรู้รสชาติความสด
这些复杂
ขั้นตอนซับซ้อนทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลา 1 ใน
都是在内完。
1,000 วินาที
经过
ผ่านการพัฒนามากว่า100 ปี
味精的使用
การใช้ผงชูรสนับวันยิ่งกว้างขึ้น
已经越来越它给我们带来极大
นอกจากจะนำความอร่อยมาให้กับเราแล้ว
同时，
ยังนำความสงสัยมาให้กับเราด้วย
也带来了不少疑虑。对味精
ว่าผงชูรสมีผลเสียต่อร่างกายหรือไม่
是否有害的讨论也一直。
ยังคงเป็นปัญหาให้ถกเถียงกัน
ในปี 1986 ผมไปประชุมงานเครื่องปรุงรสที่กรุงเฮก ผมเป็นหัวหน้าคณะตัวแทนจากจีน ออกไปประกาศว่า ไม่เพียงแต่ไม่เป็นโทษ แต่ทารกอายุ 12 สัปดาห์ก็กินได้ แม้แต่เด็กทารกก็สามารถย่อยโมโนโซเดียมกลูตาเมตได้ ไม่มีพิษใดๆครับ
虽然如此，
แม้จะเป็นเช่นนั้น
在今天的美食环境中，
แต่วันนี้ก็ยังมีการใช้ผงชูรสไม่ถูกทาง
味精滥用却是事实。许多专家认为，
เหล่าผู้เชี่ยวชาญคิดว่าการใช้ไม่ถูกทางนี้
正是滥用导致了人们对味精的误解始终难以消除。
ทำให้เกิดการเข้าใจผิดเกี่ยวกับผงชูรส จนยากที่จะแก้ไข
那么，这种滥用
การใช้ไม่ถูกทางนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
又是如何发生的？20世纪以来，
ศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมา
人类文明进入一个科技突飞猛进的伟大时代。
อารยธรรมมนุษยชาติ เข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีก้าวล้ำนำสมัย
科技不仅完全改变了我们的生活方式，
ปัจจุบันเทคโนโลยีไม่เพียงแต่เปลี่ยนการใช้ชีวิตของเรา
也正改变着我们我们可以在任何时候
ยังเปลี่ยนวิธีการดื่มกินของคนเราอีกด้วย
吃到我们想吃的食物，
เราสามารถกินอาหารได้ทุกเมื่อที่เราอยากกิน
也可以最平凡的食物调制成鲜美。
ทั้งยังสามารถเปลี่ยนอาหารธรรมดากลายเป็นอาหารรสเลิศ
科技的进步
การพัฒนาการของเทคโนโลยี
也使得人类自然环境
ยังทำให้มนุษย์เรารุกรานทำลายสภาพแวดล้อมธรรมชาติง่ายขึ้นอีกด้วย
变得越发我们在掌握了新的制氢方法的同时，
ในขณะที่เราพบวิธีสร้างความสดแบบใหม่
也失去了太多最为生态的
เราก็สูญเสียความเป็นธรรมชาติไปอย่างมาก
ตอนนี้สังคมพัฒนาไปมาก ทุกคนเรียกร้องปริมาณความรวดเร็วทำให้สูญเสียความงดงามของรสชาติไป
徐家华，
สุยเจียหัว
上海至臻酒家执行董事，
เจ้าของภัตตาคารเซี่ยงไฮ้จื้อเจิน
曾是香港著名玉石商人的他，
อดีตพ่อค้าหยกผู้มีชื่อเสียงในฮ่องกง
从很早开始
มีความสนใจและพรสวรรค์ในด้านอาหารมาตั้งแต่เล็ก
就对美食有着一种独特的热爱和天赋。
ปี 1998 เมื่อภัตตาคารจื้อเจินเริ่มเปิดกิจการในเซี่ยงไฮ้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่
1998年，至臻酒家在上海刚开张时，他就花费了大量时间
กับการเสาะแสวงหาวัตถุดิบจากธรรมชาติชนิดต่างๆเรียกว่าเขาไปทุกสารทิศแล้ว
特地寻找各种原生态的食材，为此跑遍了大江南。
พ่อครัวทุกคนจะพูดตรงกันหมดแหละครับ คือถ้าไม่มีวัตถุดิบที่ดี ก็ไม่มีอาหารจานอร่อย ของดีส่วนใหญ่มักจะอยู่ตามธรรมชาติดั้งเดิม ผมไม่รู้สึกว่าเสียเวลาหรอก ก็ขอเพียงแค่มีกำลังเท่านั้น ผมรู้สึกสนุกสนานกับการหาวัตถุดิบ
但是在餐饮行业如此发达的今日，
แต่ในปัจจุบันธุรกิจด้านอาหารพัฒนาเร็วมาก
真正原生态的好东西总是
วัตถุดิบจากธรรมชาติจึงไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้ง่าย
因此
ในปี 2007 สุยเจียหัวจึงตัดสินใจทำสวนเกษตรขึ้น
2007年，徐家华在江苏宝应县和浙江磐安县
ที่เมืองเป่าเอี้ยงมณฑลเจียงซู
开办了至臻农场，
และเมืองปี้อันมณฑลเจ้อเจียง
把他四处搜罗来的好食材集中起来，
นำวัตถุดิบอาหารที่เขาเสาะหามาได้รวบรวมไว้
用传统的方式进行
และใช้วิธีดั้งเดิมในการเพาะเลี้ยง
บางคนบอกว่าผมบ้าที่มาทุ่มเทกับสถานที่แห่งนี้ แต่ผมไม่รู้สึกเสียใจเลย ถึงตรงนี้จะทำรายได้ให้ผมไม่มาก แต่ก็คิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมมาถูกทางแล้ว แตงกวาที่ดีที่สุดต้องสีเขียวอ่อน เป็นแตงกวาที่ไม่มียาฆ่าแมลงเลย และให้น้ำเยอะมากๆ
现在，
ปัจจุบัน
许家
สวนเกษตรของสีเจียหัวเริ่มเข้าที่เข้าทาง
这些
วัตถุดิบที่รักษาความเป็นธรรมชาติ
从
ถูกลำเลียงจากทั่วประเทศมาไว้ที่นี่
再从这里
และจากที่นี่
送到
ก็ส่งไปยังภัตตาคารจื้อเจินเซี่ยงไฮ้กลายเป็นอาหารอร่อยที่สดและถูกปาก
制成新鲜可口的美食。
ผมว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ผลิตผลจากธรรมชาติ ผักก็ต้องมีรสผัก หมูก็ต้องมีรสหมู ไก่ก็ต้องมีรสไก่ วัตถุดิบทุกอย่างควรจะมีรสชาติเป็นของตัวเอง เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ผมเชื่อว่าคนจีนส่วนใหญ่แล้วต้องการจะซื้อวัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งนั้น ซื้อของจากธรรมชาติ แต่ว่าปัญหาคือหาที่ซื้อไม่ได้ เพราะคนที่ทำธุรกิจก็ต้องมองจากมุมของการลงทุน เขาจะยอมทำไหม ถ้ายอมทำก็ดีไป ผมคิดว่า มันเป็นธุรกิจที่ดี แถมยังสร้างคุณประโยชน์ให้สังคมด้วย เราไขว่คว้าความอร่อยไม่สิ้นสุด เพราะนี่เป็นความสุขของชีวิตคน
随着时
จากการพัฒนาการของยุคสมัย
我们对于鲜味的理解
เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับรสชาติความสดเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
不论
แต่ว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร
东
ก็ยังมีสิ่งที่ยังคงอยู่ นั่นก็คือ
鲜味代表
รสชาติความสดเป็นความอร่อยสิ่งที่ชาวจีนไขว่คว้า
对于
รสชาตินี้เป็นรสชาติธรรมชาติ
与天地同生，
กำเนิดพร้อมฟ้าดิน
与万物一体，
ร่วมเป็นหนึ่งกับสรรพสิ่ง
它并非被制作出来，
ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาแต่เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว
而是本烹调
การปรุงรส
只不过是发现
เป็นเพียงแค่การค้นพบ
还原鲜味的过程。
และเคล็ดลับในการดึงความสดออกมาเท่านั้น